วัสดีครับ เซลกานะครับผมจากคูโบต้าศรีสะเกษเลาเจริญนะครับ สาขาอำเภอกันทรารม มื้อนี้ก็เลิกงามยามดีคือเก่า วันที่แปดมกราคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มื้อนี้เซลกามาส่งมอบรถเกี่ยวนวดข้าว DC เจ็ดสิบ G Pro นะครับของคุณแม่นะผลอีแม่เรายืนกอดเดือกเบิ่งอยู่ผลเราเฮ็ดหน้าลายเลย ห้าสิบหกสิบไร่ อันนี้ลูกชายเพิ่นนะครับ ชายเพิ่นขับมาเอาเลิกเอาชัย สิถอยหลังเขาเก็บในบ้านนะครับ <laughs> เป็นทักหาเซลกาในเพจนะครับ เดือนใดโปรดีไอเดือนมกราคมนะครับสำหรับรถเกี่ยวนวดเขาโปรโมชั่นดีนะครับส่วนลดหนึ่งแสนบาท นะครับเพิ่นเป็นลูกค้าเก่ารถแทรกเตอร์ เกรด สาม เอ บวกนะครับ สาม เอ พัดส่วนลดดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ คุณแม่หน้า โหโอ้เก่งเว้ยไปครับให้รับจ้างเพิ่นนะครับก็เลยอยากได้เป็นของเจ้าของ ได้บอกแม่ซื้อให้ <laughs> แม่เราก็ใจดีดีเดี๋ยวซื้อให้พร้อมพูดของแถมเจ้ากะของรถพ่วงเงือ อันนี้เพิ่นดาวอยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สองแสนสองหมื่นหกพัน เจ้ากะซอยเพิ่นแสนหนึ่งนะครับมื้อนี้เพิ่นใส่เงินเจ้าของอยู่ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน นะครับค่างวดเพิ่นเอาเจ็ดปีบ่มีงวดย่อยนะครับเลือกได้เลย เป็นปีเทื่อเดียวบ่ต้องแบ่งจ่ายแล้วนะครับปีละ สองแสนหนึ่งหมื่นห้าร้อยสี่สิบ บาท สองแสนหนึ่งหมื่นห้าร้อยสี่สิบ บาท อ้าวมอดบานนี้เรียบร้อย มอดแล้ว นี่เจ็ดสิบคือตัวละนอกไปนั่งทั้งหัน <laughs> คือแล้วคือแล้ววันนี้เป็นตะเกียวได้หลายอยู่ดอก นี่แหละผู้สิครับนี่ผู้สิใส่งวด <laughs> อันนี้ผู้สิครับเป็นเจ็ดสิบ รถอุ้ม เป็นจังได เบิ่งที่ผู้อื่นบอกน้ำอายเนี่ย <laughs> มันเป็น เอฟ ซี ได้มันเบิ่งในเพจเพจเนาะหรือ YouTube ครับใน YouTube โอ้ ใน YouTube มันจังจังทักไปในเพจ เป็นสอบถามเจ้ากาไว้ตั้งแต่ช่วงหน้าฝนแล้วล่ะตั้งแต่ปีกายนี่ โปรมันเป็นจังไดก็เลยแนะนำน้องเพิ่นว่า ถ้าเอาเดือนมกราคมโปรดีเดือนหน้าก็ลดลงไปอีกนะครับส่วนลดหมื่นหนึ่ง มีหน้าก็ลงไปอีกหมื่นหนึ่ง สำหรับลูกค้าที่อยากได้รถ เดือนนี้ละไปไว้ใส่งานส่วนลดแสนหนึ่ง ไม่มีปัญหาจัดให้นะครับ DC เจ็ดสิบ G Pro G กับ G ไอ้ G Pro กับ Pro ร่องกระสอบกับอุ้มก็ส่วนลดซ้ำกันนะครับ แต่ว่าตัว ร่องกระสอบค่างวดจะถูกกว่านี้อยู่ คุณคุณแม่เพิ่น เป็นลูกค้าเก่าประวัติดีก็เลยบ่ต้อง ใส่คนค้ำ งวดย่อยนี่บ่ว่าสิเป็นลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่เลือกได้เลยนะครับว่าสิเอาหรือบ่เอาก็ได้ สำหรับโปรเดือนนี้เทื่อเดียวบ่ต้องแบ่งจ่ายมกรากุมภามีนา คือเดือนที่แล้ว เดือนที่แล้วนี่แบ่งจ่ายเด้มกรา สามสิบเปอร์เซ็นต์ มีนา กุมภาห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีนาคม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าตัวนี้ ได้เลย โอ้คือด่วนเถอะ นี่ เขากำลังรับโทรศัพท์ไฟแนนซ์โทรมา เป็นจังไดเซลกามาส่งรถก่อนเลยแล้วเป็นลูกค้าเก่าประวัติดีเด้นี่ <laughs> นะครับ เอา สามารถเลือกได้นะครับ ลูกค้าที่ออกรถเกี่ยวเดือนนี้นะครับ เลื่อนงวดได้สามเดือนนะครับก็มกรากุมภามีนานะครับ แต่ว่างวดปีสุดท้ายจะมาตกมกราคม ประมาณนี้นะครับ ราคาอยู่หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น สำหรับรถร่องกระสอบอยู่หนึ่งล้านถ้วน นะครับ ประมาณนี้ เอาจังค่อยพอกันไหมคลิปหน้านะครับ คลิปนี้เอาไปเพียงส่ำนี้ก่อนเจ้ากาจะไปตีเทิร์นนะครับ ของอีพอเราอยู่ทางอำเภอไผ่บึงอีกคันหนึ่งครับนัดเพิ่นไว้บ่ายโมง เดี๋ยวมือน้องเพิ่นลงเกี่ยวจะมาถ่ายอีก เทื่อหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ครับเอาขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เซลกานำแน่ เพื่อบ่พลาดโปรโมชั่นดีๆคลิปดีๆต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ